สวัสดีครับทุกท่านมาอีกหนึ่งครั้งนะครับกับช่องตะวัน คลิปนี้เป็นเลขดับบนเลขดับล่างเลขดับตามหลักของแอดเจฝนคนโคราชนะครับ เป็นของแอดเจฝนคนโคราชตรงๆเลยนะครับ ซึ่ง EP นี้ก็เป็น EP ที่ 4 นะครับเป็นเลขดับของงวดวันที่ 1 กันยายน 68 สำหรับหน้าแรกสไลด์แรกเป็นเลขดับบนทุกหลัก ซึ่งเลขดับชุดนี้ให้เลขดับบนมา2ตัว 3 งวดที่ผ่านมาสามารถดับบนผ่านได้ทั้ง2งวด ดับผ่านได้ทั้ง2ตัว แต่ว่าในงวดล่าสุดให้1กับ6ดับบน1ดับผ่าน ส่วนเลขดับ6ดับหลุดไปนะครับ สำหรับวันนี้แอดเจฝนคนโคราชให้เลขดับบนทุกหลัก2ตัว มีเลขดับก็คือ 0 2 0 กับ 2 ดับบนทุกหลัก หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลัก รอบนี้มาดูเลขดับหลัก10บน เลขดับหลัก10บนเท่านั้น ให้เลขดับมา1ตัวของแอดเจฝนเหมือนเดิม ในงวดที่ผ่านมา ให้5ดับ10บน 5มาอยู่หน่วยบนสามารถดับ10บนผ่าน แต่ถ้าเราดูตามสถิติและข้อมูลย้อนหลัง สามารถดับ10บนผ่านมาแล้วทั้งหมด16งวดติดด้วยกันนะครับดับผ่านมาแล้ว16งวด สำหรับวันนี้แอดเจฝน ให้8ให้8ดับที่หลัก10บนเท่านั้น จากนั้นมาดูเลขดับหลัก10บนอีก1สูตรนะครับ ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรที่2ให้เลขดับหลัก10บนมา2ตัวของแอดเจฝน ถ้าดูใน3งวดที่ผ่านมานะครับ2งวดแรกก็ดับ10บนหลุดไปนะครับ งวดแรกก็หลุดที่เลข2งวดต่อมาก็หลุดที่เลข5แต่ในงวดล่าสุดให้2กับ8ดับ10บนสามารถดับผ่านทั้ง2ตัว สำหรับงวดนี้ ให้2และ9ให้2กับ9ดับ10บนเท่านั้น หลังจากที่เราดูเลขดับหลัก10บนกันแล้ว รอบนี้มาดูเลขดับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ของแอดเจฝนคนโคราชเหมือนเดิม บางงวดก็ให้มา2ตัว บางงวดก็ให้มา3ตัวนะครับ แต่ถ้าเราดูใน3งวดที่ผ่านมา งวดแรก16กรกฎาคมหลุดไปนะครับหลุดที่เลข4ส่วนใน2งวดล่าสุดก็สามารถดับหลักหน่วยบนผ่านได้ทั้ง2งวดติดดับผ่านทั้ง3ตัว สำหรับวันนี้แอดเจฝน ให้015ให้015ดับหน่วยบนเท่านั้น จากนั้นมาดูเลขดับล่างกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับล่างตามหลัก เลขดับหลัก10ล่าง และเลขดับหลักหน่วยล่างของแอดเจฝน งวดที่ผ่านมาให้ดับหลุดไปนะครับ ก็คือ10ล่างดับผ่านนะครับ แต่ที่หลุดก็คือหลุดที่หลักหน่วยล่าง แต่ถ้าเราดูตามสถิติ เลขดับหลัก10ล่างดับผ่านมาแล้ว16งวด ส่วนเลขดับหลักหน่วยล่างหลุดไป3งวดนะครับ จากทั้งหมด16งวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดเจฝนคนโคราช ให้6ให้6ดับ10ล่างเท่านั้น และให้9ให้9ดับหน่วยล่างเท่านั้น สำหรับคลิปเลขดับบนล่างของแอดเจ้ฝนคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านเป็นเลขดับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ประมาณ 6 นาทีกว่าๆนะครับ ส่วนคลิปต่อไปก็จะเป็นเลขเด่นบน เลขเด่นล่างของแอดเจ้ฝนคนโคราชนะครับ ซึ่งเลขเด่นบนของแอดเจ้ฝนก็ถือว่าเดินดีนะครับ ก็ฝาก FC นะครับ คอยติดตามรับชมกัน ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากคอมเมนต์ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ คลิปนี้แอดต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ